ครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาใบนี้ใส่คาเลยครับโอ้โหดูครับหัวจิตหัวใจครับ เมื่อกี้คอทรายได้แต้มครับ หมายนี้โยนเป้าเลือกระยะเล่นครับ โยนมาในระยะประมาณเจ็ดเมตรครับ คอทรายครับจะส่งน้องอ๋อมครับขึ้นไปวางโซนอยู่ตรงไหนครับใบแรกครับลูกนี้ ยกขึ้นมาใบนี้โอ้โหดึงอยู่เลยทุกคน โอ้โหลูกวางนี้ไม่ธรรมดาผมบอกเลย ปากัดนักสู้ก็ไม่ได้กลัวครับส่งทางด้านน้องแฮกเข้าวงไปตีเลยครับ จะสวนลูกนี้ตีโดนรับหนึ่งแต่ต้องติดทุกคน ดูครับปากัดนักสู้ครับ ส่งน้องแฮกเข้าวงมาใบนี้แล้วยกขึ้นมาครับโอ้โหลายไม่ตรงครับน้ำหนักได้แล้วครับทุกคน ดูครับดูภาพช้าครับยกขึ้นมาใบนี้ครับ เอาครับจะส่งทางด้านของน้องอาร์ตครับขึ้นมาวางโซนครับ จะวางโซนอยู่ตรงไหนครับ ประกัดนักสู้ครับลูกนี้ หาบนิ่มๆมาครับเดินมาแบบนี้เปลี่ยนหรือเปล่ายังไม่เปลี่ยนครับแต่อยู่ในโซนที่ดีครับ จะส่งทางด้านของน้องแฮกครับเข้าไปตีอีกหนึ่งใบครับ ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ น้องแฮกเข้าวงมาใบนี้ ยกขึ้นมาแล้วตีโดนครับเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับลูกนี้ครับ คอทรายครับ จะตีสวนเลยหรือเปล่าครับ ตีรับหนึ่งติดรับสองครับ ส่งทางด้านน้องสองเข้าวงมาลูกนี้ น้องสอง จกขึ้นมาแล้วต่ำครับใบนี้ครับ จะซ้ำอีกหนึ่งใบครับลูกนี้ครับ ตีโดนรับหนึ่งครับตีติดรับสองครับน้องสองลูกนี้เข้าวงมา ยก ขึ้นมาแล้วผิดไปอีกหนึ่งลูกครับโอ้โห งานจะงอกครับแบบนี้ครับ ปากัดนักสู้ครับ นำอยู่เก้าด้วยทุกคน แล้วต้องการอีกแค่สองคะแนนเท่านั้นครับในสนามได้อยู่หนึ่งแล้วครับ
สามเท่า ลูกมือ
น้องสองจะเอาอย่างไงครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาใบนี้ใส่คาเลยครับโอ้โหดูครับหัวจิตหัวใจครับ ดูครับใบนี้ครับ ยกขึ้นมาแล้วใส่คาเลยครับ ในสนามยังเสียให้กับคอซ้ายอยู่สองคะแนนครับตอนนี้ครับ ด้านประกาศนักสู้ครับจะส่งน้องอาร์ตครับขึ้นมาวางโซนก่อนอีกหนึ่งใบครับ ลูกนี้ ยกขึ้นมาใบนี้ขึ้นมาเปลี่ยนเลยหรือเปล่าโอ้โหคุมโซนได้สวยครับใบนี้ครับ จะส่งน้องแฮกครับเข้าไปตีสวนเลยครับใบนี้ครับตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ น้องแฮก เข้าวงมาใบนี้ ยกขึ้นมาแล้วตีโดนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ โอ้โหแม่นทั้งคู่ครับดูครับ slow motion ยกขึ้นมาใบนี้ครับ ไม่ออกด้วยครับ ทางด้านคอซ้ายครับจะส่งน้องอ๋อมครับขึ้นมาวางโซนตรงไหนครับ น้องอ๋อมเข้าวงมาใบนี้จะสวนลูกนี้ตีโดนครับเก็บสองคะแนนไปได้ครับลูกนี้ครับ ไปพิงอยู่ริมเส้นเลยทุกคนดูครับ ยกขึ้นมาใบนี้ครับ เอาครับทางด้านปากัดนักสู้ครับ ขึ้นไปอยู่ตรงไหนครับ น้องอาร์ตหาบมาใบนี้เปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ โอ้โหอยู่หลังเป้าด้วยทุกคน ถ้าต่ำนี่ควบลูกควบเป้านี่ไม่มีใครได้แต้มนะทุกคน เอาครับมาดูครับว่าน้องอ๋อมครับ จะคัดเพียวหรือจะควบเป้าครับโอ้โหตีโดนเพียวๆครับเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปครับ สกอร์ครับเลื่อนเป็นเจ็ดต่อเก้าครับ